โอ้ โอ้ยไปไหนดีคะ ไปข้างล่างแล้วนะ นอนสบายขนาดนั้น ไม่ไหว มาอีกแล้วกวางน่ารักอะ โอ้น่ารักจังเลยอะ สนใจจะที่ไหนอะ โอ้
ออกจากภาพวาด10ลี้แล้วเราก็ไปต่อที่ Snow Town กันเลยค่ะ คลิปรีวิวภาพวาด10ลี้ลงไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สวยมากเผื่อคนสนใจฝากไปดูด้วยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวอูย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ รถเราจากจุดนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง ไปลงที่ China Snow Town พอลงรถปุ๊บนะคะท่าน
โอ้ดูรูปสิ สวยไหมคะ สวยเนาะ
หนูเห็น
โอ
แล้วเราไปแล้ว
้ เมื่อกี้ที่เราไปตรงนี้หูตอนมีดอกไม้ก็สวยเนาะ snowman อีกแล้วไปทำอะไรลูกบอล เขาบอกอะไร20หยวนถูกเองซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเข้าตรงนี้มั้ง รออยู่คนเยอะ สรุปว่าไม่เอา snowman เอาเป็ดมา
ใช่แต่มันมีที่พับหัวเกี่ยวกับ winter นิดนึง
เสียงฝั่งด้านนู้น เราจะต้องเดินไปจุดนัดพบ ตอนนี้ไปดูจุดนัดพบก่อนตอนทุ่มครึ่ง
ก็ให้มานัดพบตรงนี้ป่ะก้อนหินสี่ ตัวเลขสี่ตัวเนี่ย ตัวอักษรสี่ตัว เขาให้รอตรงนี้นะพ่อ ทุ่มครึ่ง โอ้ไหนเป็นไงคะ
แป๊บนึงนะหนูขอทำหน่อย
ไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งทำกันดีกว่า เข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆตารางเทนอะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว4 โมงแล้ว จะมืดแล้วเนี่ย หิมะแรงมากเลยโอ้โหสนุกเหลือเกิน หนาวเหลือเกินค่ะคุณขา เห็นอิงบุญไหมคะคุณขาอยู่โน่นค่ะ ไม่เดินค่ะพ่อลากค่ะ ว้าว เต็มไปหมดเลยไม่ถ่ายแล้วนะมือจะขาด สวยอะสวยไปหมดเลย อันนี้มีตัวใหญ่ด้วยตัวไหนน่ารักอะบุญ บุญตัวใหญ่น่ารักอะ อันนี้ใช้พ่อลาก ร้านนี้นี่เต็มเลย พี่สาวจีน เอาไปชมวิวกันดีกว่า สวยเหลือเกิน โอ้ขึ้นไปข้างบนดีกว่าค่ะ มีอะไรบ้าง โอ้สวย อ๋อ สวยมากเลยข้างบน ต้องเดินไปถึงไหนเนี่ย โอ้ เดี๋ยวโน่นสวยมาก อิมบุญบอกอยากถ่ายบอกไม่ไหวแล้วลูก ไม่ได้ถามราคาด้วยมันหนาว อิงบุญไอ้นี่ก็ยังวนอยู่หากับหิมะ เดินมาไม่รู้ถึงครึ่งทางยังสวยมาก ยังมีบันไดอีกเพียบ
มาตอนนี้ดีแล้วค่ะเราเปิดไฟ
แต่นี่ ยังไม่ถึงสักทีคนนี้ก็แวะเล่นหิมะอยู่เนี่ย ไหนได้รูปอะไรบ้างขอดูหน่อย ไม่ไหวแล้ว แบบนิ้วเท้า จะขาดเธอ โอ้ยไปไหนดีคะ ขึ้นมาจนสุดแล้วอะ แล้วก็มามีพวกรูปปั้นหิมะอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นลงไปแล้วว่าไม่ไปแล้วนะ พอเหนื่อยเสียเดิน เห็น snowman ยักษ์ไหม นู่น snowman ยักษ์ มีเวทีด้วย อีบูลลงกันไหมลูกไปหาที่เล่นตรงอื่นกันเถอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาไกลเหมือนกันนะ เปิดไฟเริ่มเปิดไฟสวยแล้ว ว้าว เป็นไง
เป็นเห็ดหิมะ
นู่นนู่นเห็น snowman ไหมคะ
เฮ้ยเห็ด
สวยไหม
สวย
สรุปไม่ต้องขึ้นไปสูงๆอะเขาลงมาถ่ายรูปกันตรงนี้ดีกว่าจุดที่พี่สาวจีนเขาถ่ายสวยกว่านะ ใช่ไหมคะกิกี้แล้วเข้าไปยืนตรงกลาง โอ้เดี๋ยวกันนะสวยมากเลยบุญ โอ้โห บุญสวยมากเลย แหมถ่ายรูปไม่ถึง10 รูป ลูกสาวบ่นไปสักทีนาน ว้าว ดูหิมะสิคะฉ่ำมาก ว้าว ดูหิมะสิคะฉ่ำมากเลยดูคนด้วย หาเพียวเลี่ยง จุดพลุพอดี บุญดูหลังคาบ้านสิคะบุญดูหลังคาบ้านสิคะเต็มไปด้วยหิมะเลยเนี่ยสวยไหมคะ เดินไปเลยลูกเดินไปเลยลูก
เธอว่าเขาเอาอะไรไปปาดมันเป็นตรงไหม
พ่อก็ถามว่าเขาจะอะไรไปปะได้ไง เขาว่ามันต้องเป็นหลังคาอย่างนี้แหละเธอพอหลังคาเขาทรงนี้เขาก็เลยเป็นอย่างนี้ไงเธอ บุญระวังทางต่างระดับนะคะ นี่มีหิมะตกอยู่เนี่ยหงอยๆ อ๋อ ตกลงไปข้างล่างเลยวะนะ ภาระมากเลยเนี่ยห่วงยางเนี่ยลากขึ้นลากลงอย่างเงี้ยค่ะ สวย สวยแล้วสวยอีก สวย สวย สวยไม่ไหว ดูสิคะ เป็นเห็ดหิมะหนาๆเลย น่ารักอ่ะ เธอดูดิสวยมากเลยอ่ะ เธอเห็นต้นสนข้างหลังไหม เห็นด้วยตาเนื้อมันสวยมากนะเธอ ไปเข็นไปเลย รู้ดีแล้วเหรอ สบายไหมคะคุณหนู นี่หนูดูตุ๊กตาหิมะใหญ่เลยตรงนั้นน่ะ โอ้นี่มีของเล่นขายเต็มเลย ได้ที่ตักดินไหมเนี่ย มีรูปหมีด้วยนะใน snowman นี่ไง snowman มีหัวสิงโตบุญ หมวกมีแพนด้าให้พ่อสักใบไหมเนี่ยพ่อนี่แหละน่ารักอ่ะ
เออเอา
<laughs> มันน่ารักไปเหรอ บุญดูน่ารักมาก ลากไปเลยโอ้ยดูนอนสบายขนาดนั้น <laughs> ลูกเธอมันแสบอ่ะ โอ้ นู่นลูกกับหลัว ไม่เดินไปแล้วค่ะ ตรงนี้มีให้เล่นอะไรด้วย แต่ไม่เล่นแล้วอ่ะ หนาวแล้วเกิน เดินกลับไป
哇塞，成丢了啊！瞧瞧瞧瞧啊，20了啊，便宜啊，20就拨了啊，便宜啊！
อ๋อ
哇塞，成丢了啊，瞧瞧啊，20就拨20了啊！
ไปทางนี้แล้วเราก็ทะลุกลับดีฝ่าที่จุดล้อเดี๋ยวพายมือเล่นหิมะ
โอ้
บุญดูตรงนี้มีคนเข้ามาทำเยอะเลยเนี่ยมีลูกเป็ดเต็มเลยเห็นปะน่ะ <laughs> อ๋อแล้วอยากทำด้วยว่างั้น ไอ้นะ
ของเราไหม
ไอ้นะ
เจ้าขาของเรา
นี่เขาสาดน้ำกัน ว้าว ว้าว ดูเขาเล่นกันน่าหนุกไหมคะ ดูสิ ต้นไม้สวยน่ารัก ไปนู่นแล้วพ่อกับลูก ดูดิไฟวิ่งด้วยน่ารักอ่ะ หิมะหย่อยๆ เธอดูความงามสิคะ โน่นลูกกับพ่อเข็นอยู่ตรงนู้นนู่น ร้านที่เราเช่าอยู่ตรงนี้
เขาเฉยๆกับการถ่ายเขาสนุกกับการเล่น
ชอบถ่ายใช่ไหมคะโอ้โหหิมะ โอ้ย
อะไรลูกโอเคสวยมาก ดีมากเลยลูก ไปที่นะ
ชุดไม่สวยเลยสู้คุณพี่ไม่ได้อ่ะ
กางแขนนะลูก
กางขากางแขน
สุดยอดค่ะ ไปพ่อแม่ลูกแล้วคุณน่ะไม่
อ๋อร้านเขาบ่นร้านเขาบ่นใช่ป่ะ
โอเคนะ
ละเอ้ย
โอ้ยนะ โอเคฉันจะทำเอง
อ้าว ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยไหลลงมา แล้วสวบเลย โอ้ยแตกระเบิด ทำเป็ดเร็วทำเป็ดมาตั้งแล้วเร็ว แต่ก็ไม่แน่นน่ะ สนใจจะที่ไหนอะ โอ้ สนใจจะที่ไหนอะคนเนี้ย ปั้นหิมะเล่นไม่สนใจ <laughs> หมดละ ทำไมเธอไม่ดูพลุอะ ฉันไม่สนใจฉันเล่นเป็ดใช่ไหม ว้าเล่นหิมะดีกว่าใช่ไหมคะ บุญดูกวางมาอีกแล้วกวางน่ารักอ่ะ ขี่กวางป่ะบุญไม่สนใจไม่สนใจอีกแล้ว ขอให้หนูถือไงคะหนูถือดิหนูถือป้ายไฟ เนียนกลัวเนียน โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ มีทีมกวางด้วย บอกแล้วบอกอ่ะ <laughs> กี่ตัวเธอทำได้กี่ตัว ฉันทำทั้งนั้นเลยเนี่ย ระหว่างรอรถเขาให้รอตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยเจอแบบนุ่มๆฟูๆสะอาดไม่มีใครเดินเลยเนาะ เราเลยมาทำเป็ดกัน